เสร็จแล้วจ้า ข้าวมันไก่ รีบมาก นี่ข้าว นี่หน้าโปะหน้านี่นะ นี่เนื้อไก่ นี่น้ำซุป น้ำจิ้มสามรสจ้ะ นนข้าว มาทานข้าวมันไก่ด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูข้าวมันไก่จ้ะ ใช้ใช้น่องกับ หน้าอกไก่ดำ เราไปทำเราไปต้มไก่กันก่อนนะจ๊ะ ไก่ที่จะต้มเนาะ เกลือชูรส ใส่ขิง ใส่กระเทียม ใส่ รากผักชี เดี๋ยวเราไปต้มไก่ และจะได้เอาน้ำไก่เนี่ยมาหุงข้าวจ้า พอจะหุงเราก็ปรุงอีกทีไปต้มไก่กันก่อนจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราต้มไก่ก่อนจ้ะ ต้มให้สุกนะคะทุกคน รอให้ไก่สุกเรามาทำน้ำจิ้มรอเลยจ้ะ น้ำจิ้มรอเลย พริกกระเทียมใส่ขิง นี่ขิง ตำจ้า เอารสชาติตามชอบ เปรี้ยวหวาน อืม เต้าเจี้ยว ใช้เต้าเจี้ยวเด้อ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำตาลปี๊บ มะนาว นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มออกมาอย่างนี้เนาะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ชิมรสชาติตามชอบจ้า เครื่องที่จะหุงข้าวมันไก่ มีกระเทียม ชูรส กระเทียมขิงชูรสเกลือ ในน้ำซุปมีรสชาติอยู่แล้วจ้าเราไม่ต้องใส่เยอะ น้ำซุปที่เราต้มไก่อะ ขอน้ำตาลนิดนึง ออกแป้มแม่มแป้มแม่มแป้มแม่มเนาะ ข้าวสารใส่เลยจ้ะ เนี่ยเครื่องมัน ใส่ข้าวสาร ใครๆก็ทำได้ข้าวมันไก่นะ เต็มหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหุงข้าวกันจ้า ไก่ต้มได้แล้วจ้ะ ไก่ต้มสุกแล้ว เราเอาน้ำซุปที่ต้มไก่ใส่เลยจ้า ได้แล้วแค่นั้นได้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  ไปหุงกันจ้า น้ำเยอะไปก่อนนะ กลัวเปียก เอาน้ำออกหน่อย น้ำซุปนะเนี่ย แต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็เจียวกระเทียมแล้วก็หุงข้าวจ้ะ แล้วใช้น้ำมันพืชจ้ะ แต่สาไม่ใช้ ใช้น้ำมันไก่เลยจ้า สุกแล้ว สวัสดีค่ะ มาทำข้าวมันไก่กันนะ นี่สาต้มไก่อะไรเรียบร้อยอะสับไก่กันจ้า เห็นไหม น่อง อืม ข้าวสวยมาก สวยมากค่ะ อีกแป๊บหนึ่ง มาสับไก่กันจ้า ข้าวสุกแล้ว ข้าวอร่อยมาก ไม่ไม่ไม่มันมาก อร่อย ใส่ข้าวใส่ข้าวสังหยดเลย อร่อยมาก หอม มันจะหอมขิง สาใส่ขิงเยอะเลย ขิงนี่อร่อย ใส่เยอะๆเลยข้าวมันไก่ขิงอ่ะ อร่อย อร่อยจ้า อร่อยจ้า ลงไป เดี๋ยวเอาไก่สับไก่ใส่นะจ้า ร้อนมาก เนื้อไก่นี้เด้งๆเลยนะ อืม เสร็จ โรยด้วยผักชีนิดหน่อย เสร็จแล้วจ้า ข้าวมันไก่ รีบมาก นี่ข้าว นี่หน้าโปะหน้านี่นะ นี่เนื้อไก่ นี่น้ำซุป น้ำจิ้มสามรสจ้ะ นนข้าว มาทานข้าวมันไก่ด้วยกันจ้า มีทั้งไก่ดำไก่ขาวด้วย ไก่ขาวด้วยไก่ดำด้วย น้ำซุปน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมาก ทานข้าวมันไก่กับสาจ้า ทำอย่างนี้มันนะข้าวมันจะไม่มันมากจ้ะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้น้ำมันพืชช่วย